มันบอกว่ามัสยิดเนี่ยเป็นเหมือนวัดเป็นที่บ่มเพาะคนให้เป็นคนดีผมถามว่าชายแดนใต้มัสยิดเอาละเป็นหมื่นมัสยิดอะทำไมยังเป็นนรกสำหรับคนพุทธอยู่ทำไมยังฆ่ายังวางระเบิด แล้วโจรเหล่านั้นก็ไปละหมาดโจรเหล่านั้นก็ถือศีลอดเพราะจำได้ไหมครับช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยมันยังทำสัญญากับไอ้ฝ่ายความมั่นคงของไทยว่าอย่าไปจับนะอย่าไปยิงนะโจรมันจะถือบวช ก็แสดงว่าพวกนี้มันยังอยู่ในศาสนาไอ้พวกที่ก่อความรุนแรงทั้งหลายเนี่ยที่ไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายไม่เคยสนใจไม่เคยถามไทยเนี่ยมันอยู่ในศาสนา นอกจากตายแล้วมันแห่กันเป็นนักรบพระเจ้าแล้ว ถือศีลอดมันยังมาถือเลย แล้วทำไมยังเป็นนรกอ่ะมีมัสยิดเป็นหมื่นเนี่ยกลับไปไม่เกินร้อยเมตรก็มีมัสยิดมีมัสยิดมีมัสยิด แล้วแต่ละมัสยิดมันก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วมันกินเงินเดือนหลวงแข่งกัน เนี่ยทำไมยังเป็นนรกอะครับตอบหน่อย ถ้ามีมัสยิดเยอะและสร้างเป็นคนดีเหมือนวัดเนี่ย ทำไมยังเป็นนรกอยู่ แล้วจะเอานรกไปให้ภาคเหนือภาคอีสานไปสร้างมัสยิดเต็มไปหมด นี่ฮะโกหกหลอกลวงคนไทยก็ถึงทนไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะเกินไปเห็นไหมครับมีการโพสต์กันแบบนี้ผมไปประชุมที่ยะลา ที่ยะลาที่สงขลานะครับเมื่อวานเนี่ย ได้ข้อมูลเยอะนะครับไอ้ที่อ้างเรื่องคลุมฮิญาบ เป็นหลักศาสนาไม่คลุมไม่ได้ไม่เท่าเทียม เป็นการดูหมิ่นเนี่ยเอาสติท่านผู้ชมไปขับไล่ผอ.โรงเรียนอนุบาลปัตตานีท่านผู้ชมรู้ไหมครับมันตลกมาก จำได้ไหมครับคืนที่แล้วที่ผมบอกว่ามุสลิมคนหนึ่งที่เป็นส่งลูกไปเรียนโรงเรียนก็บอกว่า เราอยู่นราธิวาสลูกเราเรียนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งมีอนุบาลและประถมทั้งครูและนักเรียนไม่ได้คลุมฮิญาบทั้งครูและนักเรียนไม่ได้คลุมฮิญาบ วงเล็บจะเป็นกฎหรือธรรมเนียมของโรงเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ถาม ครูก่อนเข้าโรงเรียนและหลังจากออกโรงเรียนถึงคลุม ลูกเราก็เหมือนกันก่อนเข้าโรงเรียนก็ถอดฮิญาบออก พอออกจากโรงเรียนก็คลุมฮิญาบที่นี่เด็กนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามค่อนข้างเยอะ คือโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วคนที่เรียนเนี่ยอิสลามสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีการคลุมฮิญาบแล้วมีครูอิสลามก็ไม่คลุมฮิญาบ ที่นี่เด็กนับถืออิสลามค่อนข้างเยอะก็บอกว่าที่เลือกให้ลูกเรียนที่นี่เพราะครูสอนดีใส่ใจลูกตั้งใจเรียนผลการเรียนดีพอจบป หก ขึ้นมัธยมก็คลุมฮิญาบได้ปกติทุกโรงเรียน เห็นไหมครับทำไม อนุบาลประถมไม่คลุมฮิญาบได้ล่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลปัตตานีชื่อก็บอกว่าโรงเรียนอนุบาล ทำไมไปเรียกร้องคลุมฮิญาบเอาจะเอาผิดผอ.โรงเรียนแล้ว จากปัตตานีก็ไปอีกไม่เกิน เจ็ดแปดสิบ กิโลก็ถึงนราธิวาส ไอ้นั่นมุสลิมเต็มเมืองทำไมโรงเรียนเอกชนถึงไม่ให้คลุมฮิญาบแล้วไม่มีใครไปต่อต้าน แล้วก็มีผู้ปกครองมุสลิมส่งลูกหลานไปเรียนเต็มโรงเรียน โดยไม่ต้องคลุมฮิญาบแล้วถ้าเป็นหลักศาสนาแล้วทำไมโรงเรียนนั้น ไม่คลุมอ่ะ แล้วไม่คลุมทั้งเด็กไม่คลุมทั้งครูด้วย ทำไมยอมก็นี่คือไม่ใช่หลักศาสนา ผมถึงบอกว่ามันหาเรื่อง มันเหิมเกริม นี่ครับท่านผู้ชมแล้วผมไปคุยเที่ยวนี้ ประชุมกันที่สงขลาเนี่ยได้เรื่องได้ราวเยอะครับได้ข้อมูลเยอะถึงเป็นที่มาของคำว่าไอ้พวกนี้โจรทั้งนั้นไงแล้วก็ได้ข้อมูลเรื่องคลุมฮิญาบมันโกหกตอแหลมันหาเรื่อง เพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลปัตตานีโรงเรียนโยว เดี๋ยวเถอะพวกมันจะเจอดี